ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนนี่ค่ะ มาส่งของกันนะ มา EP 1นะ เดี๋ยว ห้ามกล่องหลุด ห้ามกล่อง หลุดคิดว่านั่งไหนวะแล้ว เอาลากไว้ไปอีก อ๋อ ดูจากกล่องแดง
All right, all right. What? That's more like it.
เออ
I made it.
กล่อง อันที่คนที่บูลลี่ กล่องทำไมมัน เยอะจังเลยวะ
Coming through, coming through.
เอาอย่า อย่าได้แล้วแม่ค่าสีดาว่าได้เงินอีก เอ้ยเกือบ
Lovely weather, isn't it?
โอ้ย double jump double jump
Yes!
ส่งของให้กับแม่ค่ะ มา ยายละของเราเหรอ ทะเลทราย โอ้โห1 2 3 4มีตุ๊กตาสีกลัว โอ้โห จะไปไหวไหมเนี่ย
All right, all right.
ของก็หนักนี่ ไปปักยากเหลือเกิน ปกติ เราชื่อจอมคองนะ เราชื่อจริงว่าเสกวัฒน์ เอา แล้ว เอาเดี๋ยวโอ้โหบิดจะปีด เฮ้ยไม่ โอ้ย เนี่ยเบิดแล้ว
ถ้าหากว่าลูกของคุณสามารถเดินไปในสวนพร้อมกับอาดัมและเอวา หรือเดินทางไปยังเมืองเบธเลเฮมในคืนที่พระเยซูประสูติได้ล่ะ พบกับแอปพระคัมภีร์สำหรับเด็ก ด้วยการผจญภัยแบบเคลื่อนไหว ลูกๆ
เอาไปดัง มีเงินเท่าไหร่วะ ครั้งเดียวเอาไป ยากมากเลยว่ะ แมปทะเลทรายนี้ มันมีแบบนี้ด้วย โอ้โห ดูรถขายออกหรือไง เอา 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 อืด เยี่ย ตุ๊กตาหมีไปขึ้นสวรรค์ เพราะว่าเป็นเด็กดี ไม่ชอบทำอะไรทั้งนั้นเลย อือ อือ
That's more like it.
บ่ว่าละห่วย เราบอกว่าสะบัดคอมาร์เก็ต ไม่ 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 ไม่
Hooray!
นี่นะ เหี่ยเบิดนะ น่าก็ไม่เหี่ย โอเค แล้วโฆษณามาจากไหนอีกเนี่ย มา โอ้ สั่งเยอะขนาดนี้เด็กน้อย ของเยอะเห็นว่า ด่านที่ 15 เอา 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 เฮ็ดของเด็กน้อยหล่นแล้วแม่ด่าคักๆ เนี่ย เอา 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 เด็กน้อยหายซะแล้ว
What is going on?
เด็กน้อยบ่ต้องสั่งเด้อ เด็กน้อยบ่ต้องสั่งแบบนี้ ลอยไข่ซะละ เหี่ยไปคนแรกแล้ว เอา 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 เด็กน้อยห้ามสั่งแบบนี้เด้อ ห่วย ออกรถใหม่อีกแล้ว ห่วย อย่าเหี่ย บอกว่าอย่าเหี่ยเล่า ไป หยุด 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 หยุด
What is
เด็กน้อยเอ้ย เฮ็ดจับนี่กับจองบ่ได้เด้อ
No.
อาชิบ เอ้าเฮียไปคนแรกแล้ว รอดปลอดภัยรอดกะ เฮ็ด เหลือแกพวงมาลัยอีกนี่ละห่วย เด็กน้อยอย่าหายเด้อ
Phew, I made it.
เด็กน้อยไม่ได้ขับภาษาหรือไงในบ้านเธอ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ชิ้นยางแบน สั่งหยังมาเนี่ย ยางล้อรถ รถแบนแล้วไว้ บ่ รถเขาแบนบ่ ไม่น่าใช่มั้ง เออ
No.
ยางอีกอันหนึ่ง เอาอีกแล้ว เป็นอะไรข้างหน้าเนี่ยฮะ ว้า อ้าว แหวะ
Oh, no.
โอ้ย สิยังบ่รอดแล้วห่วย อันนี้คู่กัน ให้ว่าสามเหลี่ยม เอาอันนี้อีกแล้วห่วย เอา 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 เดี๋ยว เอา เอาอีกแล้ว หิวฮอนี่ ฮิฮิฮิ ฮอ เฮ้ย บ้านของลูกค้าไกลๆ เหมือนเด็กเลย อย่าสั่งของมาเด้อ อย่าสิแบนคือจังคลิปปัวกอกาดีดา เอามาแล้วห่วย หังแง่นี้นะ เฮ้ย แล้วก็ให้มาสอง ไม่ไหวแล้ว ขอสวัสดี แล้วก็จบแล้วคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดนะครับ บิตบีด้วย บิตบีอยากไปส่งก็บ๊ายบาย